ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับเกม PLAYTOGETHER อีกแล้วนะคะ วันนี้โฮจะมาทำอย่างอื่นนะทุกคน เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าโหมดอื่นๆของเขามีอะไรบ้างนะคะในเกมนี้ โฮจะพามาเล่นโหมดนี้เลยนะคะ Play School เนาะ อยากรู้ว่า Play School เป็นยังไง เดี๋ยวพาเข้าไปเล่น แต่ก่อนอื่นโฮจะบอกก่อนว่าตรงนู้นโฮทำการเล่นไปแล้วนะคะ ตรงนู้นโฮเล่นเมื่อวานนี้นะคะ เล่นเล่นเองคนเดียวเนาะ โฮขึ้นไปถึงยอดตรงนี้แล้วนะคะ สีเหลือง เมื่อวานเราถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงยอดสีแดงเล็กนี้เนาะ แล้วก็คือพอกำลังขึ้นก็ร่วงลงมาใช่ไหม ก็เลยเลิกเล่น โฮก็พักไปแป๊บนึงก็เลยมาลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะว่ามันจะผ่านไหม ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออมันจะมีโอกาสผ่านหรือเปล่า ก็ที่สุดก็รับรู้แล้วว่าผ่านนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Play School นะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไง Play School ไป โอเค เข้ามานะคะ ก็ก็จะมาให้เลือกว่าเราจะเป็นอะไรในโรงเรียนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นเด็กนักเรียนนะคะ เป็นเด็กนักเรียนธรรมดาเลยแล้วกันเนาะ เออ เขาก็ไม่เคยเล่นโหมดอื่นเหมือนกันนะ ว่าเป็นครู เป็นนักกีฬา เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไง ไม่เคยเนาะ แต่ว่าจะมาเล่นนักเรียนให้ดูก่อนว่าการเป็นนักเรียนเราต้องทำไงอะ อันนี้มันมีบอกข้างบนนะคะว่าให้เราไปที่คาบสอง เออ คาบอะไรวะ เออ ห้องคณิตศาสตร์ อ่ะ เฮ้ย เขาเรียนกันไปหมดแล้ว จริง ก็ต้องเล่นแบบนี้แทน เฮ้ย อะไรอะ ห้าบวกห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบบวกเจ็ดบวกแปด สอง <laughs> ได้เอฟนะทุกคน แย่อะ คือคงไม่ถนัดเลยอะ ไป ต่อไปพักเที่ยงนะจ๊ะทุกคน ไปซื้อข้าว โอเค ต้องการสั่งอาหาร กินอะไรดีคะทุกคนวันนี้ เป็นซุปเห็ดแล้วกัน โอเค นั่งกับเชียร์ลีดเดอร์นะคะทุกคน แล้วก็กินข้าว โอเค กินข้าวเสร็จแล้วทุกคน จึง เดี๋ยวหาน้ำกินก่อนนะคะ จึ๊บ เรากินน้ำก่อน ถ้ากินน้ำแบบ แปะเรียบร้อย ต้องทำอาหารคาบสาม ทำอาหารอยู่ไหน นี่ อะไรอ่ะ ต้องทำอาหารให้เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่ง เล่นอะไรเนี่ย ได้อยู่นะ เฮ้ย เกินปะเนี่ย นึกว่าเกิน ใช้สมาธิเหมือนกันนะ อ๋อ อันนี้คือแผนที่โรงเรียนนะทุกคน มีโรงยิมด้วยนะคะ อ๋อ มีโรงยิม มีห้องอาหาร มีห้องพยาบาล มีฝ่ายปกครอง อ๋อ ฝั่งนู้นจะมีห้องคอมพิวเตอร์ เฮ้ย นี่ไง ไปเข้าคอมเลย เลือกที่เลย เลือกที่เลย เรานั่งตรงนี้ ให้ตรงกับคำศัพท์ อะไรเนี่ย โอ้ย E ไหน S S มันไม่ได้เรียงกันอ่ะ มันมั่วซั่วทุกคน มันก็เลยแบบพิมพ์ยากนะ ถ้ามันพิมพ์ง่ายกว่านี้นะ มันก็จะเร็วกว่านี้ ถ้ามันแบบเรียงกันอะ หรือว่าถ้ามันเรียงกันมันจะง่ายเกินไปอย่างเงี้ยหรอ ได้ C บวกอ่ะ ไป อันนี้คือโรงยิมนะทุกคน ตรงนี้เป็นโรงยิม อ๋อ มีห้องน้ำ เออ เราเข้าห้องน้ำกันเถอะ ล้างมือนะจ๊ะ แล้วก็เข้าห้องน้ำปัสสาวะ โอเค คาบคณิตจ้าต่อไปวิ่งเลย เอากดตามลำดับ หนึ่ง สี่ ห้า มองไม่เห็นหน้า มองยากมาก ได้ B นะ อุ้ยจบคาบเรียนแล้วใบเกรดออกนะคะ ก็ชีวะเราไม่ได้เรียนเนาะทุกคนเรามาไม่ทัน แล้วก็ได้เรียนอีกทีคณิตนะ แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นคณิตสองนะคะ โอ้เด็กเลือกเรียนเพียบเลยนะทุกคน เราไปรู้ทริคมาทุกคน เราจะต้องทำแบบนี้จ้ะ มันถึงจะโดดง่ายขึ้น เฮ้ย โดดง่ายขึ้นกับผี อ่า ได้ง่ายจริง เฮ้ย เกือบตก เกือบตก เฮ้ย เกือบตก เกือบตก เอาเส้นใจให้ได้ ไม่ ไป เร็ว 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 วิ่ง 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 เย้ย วิ่งตรงนี้ก็ได้ รู้ว่ามันจะผ่านยังไง โอ้ชนเราทำไมอ่ะนายชนเราอ่ะ ตรงๆนี่แหละง่ายสุดแล้ว อย่าหาทำ ชนเราอย่าชนเรา ไปเลย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บแต่คนชนเราอ่ะ โอเคช่างแม่งเลยทุกคนไม่ทันอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ด่านนี้ เราจะเข้าเส้นชัยเส้นชัยไปด้วยกันนะคะ เลย ฟิว ฟิว ฟิวโอ้ยตายละตายละ จัมป์ จัมป์เอาใครเบียดเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย เราไม่ชอบเลยนะ คนมาเบียด อุ้ย อย่ามา โดดใกล้ๆ เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เย้ เย้ถึงแล้วทุกคน โอ้ยอย่ามาเบียดเรานะ นิสัยไม่ดี อย่านะอย่าอย่าอย่า อย่านะอย่าอย่าอย่า อย่าเฮ้ยมีคนเบียดอ่ะ อะไรเนี่ย วิ่งจ้า ยุย ยุย ไปเลยจ้าวู คนทุกคนสิบสี่สิบสี่สิบหกเข้าไปที่สิบหกพอดีเลย รอดนายนายเบียดเราเมื่อกี้เราจำนายอันนั้นได้นายเบียดเรา นายเบียดเรา สิบแปดคนนะจ๊ะ ฮึบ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  ว่ามันยาก จึ๊บ รอดแล้วทุกคน อืม เฮ้ยจะโอ้โหเกือบ ไปเลย คนอีกสิบสี่วิตายอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ อ่า ไม่เคยผ่านด่านนี้เลยอ่ะ เฮ้ย เป็นสนามสเก็ตบอร์ดนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสุสานนะคะ แล้วก็ตรงนี้แคมปิ้งเนาะ แคมปิ้งน่าจะแนว parkour เหมือนกันนะ นี่ไง ไปกันเถอะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเข้ามาในแคมปิ้งเหมือนกันนะ นั่นไง ให้ขึ้นไปถึงข้างบน มา เราผ่านตรงนั้นมาแล้ว เราก็จะต้องผ่านตรงนี้มาได้เหมือนกันนะ นี่ไหนนะ อ๋อ จึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เอ้า ไม่บอกเราว่ามันหล่นได้อะ เฮ้ย ลอดห่วงลงมาเฉย เพราะว่าคราวที่แล้วก็เล่นได้เฉยเหมือนกัน ก็งง ทุกคนเราขึ้นมาถึงตรงนี้ได้แล้ว เฮ้ย อืม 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 ไปว่ายน้ำกันเถอะ แคมปิ้ง เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวลองไปดูซิว่าข้างในมีอะไร ออกมาตรงนี้ก็ ดูได้ว่าเราอยากได้อะไรเนาะ เก็บตังมาซื้อของแต่งห้องเอาแล้วกันนะทุกคน ตกปลานะทุกคน มันเวลาตกปลามันจะนั่ง น้องมากเลยนะคะ ก็เราดูนะ พอว่ามีปลามาตกเบ็ดปุ๊บ เราก็จะต้องกดย้ำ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 นะ นี่กดเลยนะทุกคน กดยิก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 นี่ก็จะได้ปลามานะจ๊ะ นี่จักรยาน น้อง นี่เป็นไง ขับรอบแคมป์จริงๆเมื่อกี้เหมือนจะเห็น เอ่อตรงนี้อ๋อมีที่ขายมัสเมลโล่ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่านะทุกคน ขึ้นได้หรือเปล่านะ จะขึ้นได้นะ นี่ไง มีทางขึ้นอยู่ ไปเลย โอเค อันนี้ก็คือขึ้นไม่ได้ละดูทรง เพราะว่าถ้าปกติมันขึ้นได้ มันก็จะแบบไต่ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นชั้นอย่างเงี้ยคือปกติมันก็จะไต่ได้แล้วแหละ อืม ใช่ มันไม่ให้เราขึ้นแล้วแหละ โอเค นั่นน่ะ เราจะขึ้นไปยัง อ๋อ มันมีนี่ไง มันมีต้นอยู่ข้างๆ ลำบากอะ ดูทรงแล้วอะ แต่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะทุกคน งั้นเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเกมอะไรหรือว่าไปดูช่วงไหนนะคะ ติดตามกันคลิปหน้าเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย